จะถามปิยบุตรว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไปทำอะไรให้กับบรรพบุรุษเขาเหรอ เขาถึงได้เกลียดชังพระมหากษัตริย์ไทย นักหนาถ้าเกลียดประเทศนี้ ไม่ชอบพระมหากษัตริย์ประเทศนี้เมียเขาก็เป็นฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็สามารถที่จะบินไปอยู่ฝรั่งเศสได้โดยที่ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยในประเทศแบบนี้ และโดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย อยู่ยงคงกระพันมีคุณูปการอันมากมายมหาศาลต่อคนไทยมาแบบยาวนานพาชาติบ้านเมืองเนี่ยผ่านจุด ที่จะล่มสลายมาไม่รู้กี่ครั้งด้วยพระบารมีของทุกๆพระองค์เสมอมาเกิดมาอายุเพียงสี่สิบกว่า แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เราตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบัน มึงเป็นใคร เป็นใคร ทำคุณูปการอะไรไว้ให้กับชาติบ้านเมืองสักเท่าไหร่
ไปประกาศให้คนรู้ว่า กู กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้เป็นโอรสของพระปิยมหาราช ขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่า แผ่นดินสยามนี้ บรรพบุรุษได้เอาเลือดเอาเนื้อ เอาชีวิตเข้าแลกไว้ ไอ้อีมันผู้ใด คิดบังอาจทำลายแผ่นดิน ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทำการทุจริต ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวม จงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็ว ก่อนที่ ที่กูจะสั่งทหารผลาญสิ้นทั้งโคตรให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกู ตราบใด ที่คำว่าอาภากรยังยืนหยัดอยู่ในโลก กูจะรักษาผืนแผ่นดินสยามของกู ลูกหลานทั้งหลาย แผ่นดินใดให้เรากำเนิดมา แผ่นดินใดให้ที่ซุกหัวนอน ให้ความร่มเย็นเป็นสุขมิให้อนาทรร้อนใจ จงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น
บาปกรรมมันมี ไม่ช้า รับรองว่ามาแบบถึงตัว